ตอนนี้ปลากินแล้วนะครับนะ กินแล้วครับกินแล้ว ต้องรีบอัดนะครับเพราะว่ามันเข้าคอนะครับ ครับเป็นปลาสวายนะฮะไซส์ประมาณ3กิโล นี่ตอนนี้อยู่คนเดียวนะฮะเดี๋ยวหันกล้องก่อน อยู่คนเดียวนะครับ ฮะ สวายสวาย
อะไรวะไอ้เหี้ยบางจริงไหมบางจริงว่า ได้ไหม โอ้ยใหญ่นี่ว่าโอ้ยเหี้ยเฮ้ย เอา กินไงวะกินไงวะดังจะดูมันดังเอาแวดไหน
แวดแวด แวด
แวดไหม
แวดเลย
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยดีดีดิ ขังไหนวะเนี่ยแล้วไม่มีอะไรขังเอาเดี๋ยวก่อน
ก็ได้สวาย1ตัวครับประมาณ3กิโล
โอ้ยไอเราช่วยหน่อยเอา
นะครับก็ตัวแรกของคืนนี้นะครับ
ช่วยหน่อยดิ
โอเคครับเดี๋ยวตามดูตัวต่อไปครับ
โอ้ยอะไรมันกินได้ไงวะเต่า
เอ้าก็ตีทุ่น
ไอ้เหี้ยกูไป